ผมชายนะครับวันนี้ผมมาเตรียมตัวส่งมอบ MGS5 นะครับรุ่น X นะครับราคาเดียวกับงานมอเตอร์โชว์นะครับ ใครอยากได้รุ่นนี้นะครับราคาพิเศษนะครับดูคลิปนี้ให้จบว่าคันนี้มีอะไรบ้างนะครับเราไปชมคันนี้เลยนะครับสวัสดีครับวันนี้ผมมาเตรียมตัวส่งมอบรถนะครับเป็น MGS5 นะครับ S5 นะครับรุ่น X นะครับเป็นรุ่นรองท็อปนะครับคันนี้จะเหมือนตัวท็อปทุกอย่างนะครับแตกต่างกันที่ขนาดแบตเตอรี่กับความแรงของรถนะครับ ล้อแม็กนะครับรุ่นนี้จะเป็นขอบ 18 นิ้วนะครับราคาเดิมอยู่นะครับจะเป็นราคาที่งานมอเตอร์โชว์อยู่นะครับ 779,900 บาทนะครับคันนี้นะครับมีระบบความปลอดภัยนะครับจัดเต็มนะว่าจะเป็นตัวเตือนการชนด้านหน้านะครับพร้อมเบรกให้อัตโนมัติรวมถึงตัว Adaptive Cruise Control นะครับ นี่ครับไฟหน้าจะเป็น Daytime Running นะครับรวมถึงตัวนี่ครับไฟหน้าเป็น Full LED แบบเต็มระบบนะครับ กล้องรอบคันนะครับตัว Diffuser ด้านหน้าจะเป็นแบบ Adaptive นะเป็นไฟฟ้านะสามารถเปิดปิดระบายความร้อนได้อัตโนมัตินะครับ คันนี้นะครับของแถมมีให้ ตามแคมเปญมอเตอร์โชว์นะครับส่วนฟิล์มเซรามิกคันนี้นะครับลูกค้าจะเป็นคนจ่ายเพิ่มนะครับเลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะครับราคาไม่แพงมากนะครับ อันนี้จะเป็นสีขาวรุ่น X นะครับสวยมากนะครับ มีระบบเตือนด้านข้างนะครับ พร้อมระบบเตือนจุดอับสายตาขณะถอยหลังพร้อมเบรกให้อัตโนมัตินะครับ มีราว rack sunroof แบบ panoramic นะครับ ไฟท้ายเป็น Full LED แบบเต็มระบบนะครับรวมถึงตัวเซ็นเซอร์ถอยมีให้ทั้งหมด 4 จุดนะครับ ดิสเบรก4ล้อนะครับขับหลังนะครับรุ่นนี้เป็นไฟฟ้า 100% นะครับวิ่งไกล 416 กิโลต่อการชาร์จนะครับ ล้อแม็กสวยมาก ไฟท้ายเป็น Full LED แบบเส้นยาวนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ มีตัว home charge ให้ด้วยนะครับรวมถึงตัว นี่ครับสายชาร์จฉุกเฉินให้นะครับ มีตัวเก็บของด้านท้ายรถนะครับมีให้เพิ่มนะครับ รถสวยมากครับ warranty แบตตลอดอายุการใช้งานนะครับรุ่นนี้นะครับ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ เป็นรถไฟฟ้า 100% ที่สวยมากนะครับรุ่นนี้นะครับการชาร์จไฟนะครับถ้าเป็นตัว DC จะได้ถึง 88 กิโลวัตต์นะครับ AC ได้ถึง 11 กิโลวัตต์นะครับ ชาร์จไวมากครับ30 นาทีก็เต็มแล้วนะครับ ครับด้านในนะมีพรมชุดพรมปูพื้นให้นะครับ มีตัวเก็บกลางวางของเบาะพับได้ 40-60 นะครับนี่ครับสามารถพับ ทะลุถึงด้านหลังได้นะครับ รองท็อปจะไม่ได้เบาะเจาะรูตัวท็อปจะได้เบาะหนังแบบเจาะรูนะครับ ครับแอร์หลังนะครับช่อง USB นะครับ หลังคา panoramic sunroof นะครับ อันนี้ขัดเคลือบสีให้เรียบร้อยแล้วนะเบาะไฟฟ้าจะเป็นคู่หน้านะครับ นี่ครับให้ดูตรงห้องผู้โดยสารนะครับ wireless charge นะครับ เกียร์ไฟฟ้านะครับ มีเบรกมือแบบไฟฟ้าด้วยนะครับ นี่จะเป็นตัวการ์ดแดงทำให้เวลาลูกค้าชาร์จไฟตาม MG ต่างๆนะศูนย์ทั่วประเทศนะครับ กุญแจเป็นแบบสมัยใหม่แล้วนะครับนี่ครับ เป็นกุญแจแบบใหม่นะครับ เปิดปิดรถค้นหารถนะครับ ล็อกรถเป็น keyless entry เป็นกันขโมยในตัวแล้วนะครับ ผมพาดูในส่วนของตัวห้องโดยสารนะครับ กระจกไฟฟ้าออโต้นะครับเบาะไฟฟ้านะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ หน้าจอนี่ครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ แบบไร้สายนะ เพราะตัวนี้มี Wireless Charge นะครับ นะครับ หลังคา panoramic sunroof มีแผ่นม่านกั้นให้ด้วยเป็นแบบไฟฟ้านะครับ รุ่นนี้ไม่ร้อนนะครับ นี่ครับ มีตัว Adaptive Cruise Control นะครับ มีเบรกให้อัตโนมัติด้วยนะครับ นี่ครับ ใส่ฟิล์มเซรามิกแล้วสวยมาก ใครสนใจนะครับ อยากได้รถรุ่นนี้นะครับ MGS5 นะครับ ทักมาได้ 24 ชั่วโมงนะครับ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ